ครับนะครับผมวันนี้มีงานที่จะมาจัดการในสนามแล้วก็เดี๋ยวอยากจะรับที่ไหนจะดีล่ะครับถ้าเราต้องไปยกการบริเวณนี้เลยแล้วก็จะเป็นตรงที่เดียวเลยครับ คอยเอาไว้ไม่ไม่ขายก็ให้เด็กเอาไว้ดึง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 ไว้เอาไว้แล้วไม่ขายตัวคุณตาห้นถูก้างขายด้วยด้วยคน